เพื่อนๆเห็นบ่จ้านี่ อันนี้คือสุกแล้วค่ะ ดูดู
ไปสิซุปก็แดงซึ่งๆกันนะ
หน้าได้อีกเออสุกแดงจะคือ
พี่เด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 
อู้เห็นนะจ้าเพื่อนๆเฮาก็จะเริ่มมาเก็บเอาหน่วยแดงๆมันค่ะ
เก็บปะเนี่ย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่สวนตะยอจ้า
เอ็มต้องลองแบบนี้หนีบ
มื้อนี้เอ็มจะพาเพื่อนๆมาเบิ่งเงาะค่ะ มันเริ่มสุกแล้วพอดี เฮาก็สิเก็บไปส่งลูกค้ากัน เดี๋ยวเอ็มจะให้เพื่อนๆเบิ่งว่า ตอนนี้เงาะเฮามัน สุกหลายส่ำใดแล้วค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยจ้า
เออ หนีบต่ำกว่านั้นก็ได้เด้อเอามา
อู้
หน่วยนั้นนำเด้อ
เอามาดูหน่อยค่ะ
เอาใส่ เทิงๆน่ะเห็นบ่
อย่าตัดออกแล้วมองเลย
คือบ่เก็บมันน่ะน่ะ
ใส่
แพงไว้อย่างนั้น
นี่บอ
นั่นแหม
เอาฉันบ่เห็นแหม
เอาบันไดไหม
ไม่
ขึ้นได้
โอ้ยผุนน่ะพ่วงผุนเอาบ่ถึงเลยน่ะคือได้เอามาไหนนี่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 
มันสูงแล้วจะต้องขึ้นนี่
อืมผุนพ่วงผุนใส่
ข้างหลังนี่
นี่ไง
คีบเอาตรงขวัญมันน่ะ
ที่รอ
เออ
จ้ะ
ข้างดากด้วย
เพื่อนๆเห็นบ่จ้านี่ อันนี้คือสุกแล้วค่ะ ดูดู
ไปสิซุปก็แดงซึ่งๆกันนะ
หน้าได้อีกเออสุกแดงจะคือ
พี่เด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 
อู้เห็นนะจ้าเพื่อนๆเฮาก็จะเริ่มมาเก็บเอาหน่วยแดงๆมันค่ะ
อย่าให้ห้ามตัดผิดงาเด้อเอา
เบิ่งค่ะ
โอ้โคตรได้นี่
อุ้ยเน่าหน่อยนั่น
สุดะเน่าแล้วนั่นนี่
อันนี้ก็ยังบ่ทันได้นี่ปานใดค่ะ
อุ้ยแม่งขิง
น้ำเด้อ
อืม
นี่นะคะเพื่อนๆค่ะเห็นไหมคะ
อย่า
พวงใหญ่ไหมคะเนี่ย
ผู้เหลียวพวงผู้เหลียว
โอ้
นั่น
อย่างใหญ่
สอง
ดีด
เลย
สองลูก
ดงดีดดง
อุ้ยอุ้ยมันมีลูกน้อย ค่อยๆเก็บ
โมเมนมันมาได้ฟังข้างพุ่นตัวนี้ งานนี่เด้
นี่ค่ะ
มันก่อกัน
มันก่อตรงไหนล่ะ หกแถนั่นหน่วยหนึ่ง
เอ้า มันเป็นโลกกับมันเป็นงามันปะ
อืม หวานค่ะ
คุณเลี้ยว คุณเลี้ยว
ล้างหวานเลยในหน่อยๆ
แม่เตอร์สิบ่มาไว้ๆบ่เนาะบัดนี้เนาะ
เงาะโรงเรียน
ข้างล่าง โอ้ผู้ลงคนคือมันเถอะเนาะเนาะผู้ใดพนักงานตัดบักเงาะแล้ว
<laughs> หวานค่ะ
ไม่เอาไหมไม่เอานะ
เหลือทางอันเหลือทางสูงสูงพุ่น
อืม
เอาไปเก็บเออไปเก็บตรงสูงสูงนั่น
เบอร์แล้วมันบ่
ตรงนี้ออเดอร์เป็นสิบโลบักเงาะสั่งก็ได้โลนึง
ฟ้า นั่นเด้
ไหนโอ้นี่ไง
นี่ไง
อีวันบ่เห็นเว้ย
เอาแดดมาคืนบัดนี้เจ้า
นั่น
เอาจะสดหน่อยเนาะ
มา
เฮาก็สิใส่บันไดขึ้นนะคะอันที่มันอยู่สูงพุ่นนะจ๊ะเพื่อนๆ
โอ้เดี๋ยวค่ะ
ตอนนี้มัน อันนี้จะเป็นซุกรอบแรกค่ะ ซุกรอบแรกก่อนมันก็เลยเบิ่งยังบ่แดงเต็มต้นค่ะ
โอ้มันสิได้ใจค่ะบันไดตัวนี้ก็สามลูก
แต่ว่าพอดี <laughs> มีลูกค้าเพิ่นกายมาเห็นเพิ่นก็เลยสั่งให้เอาไปให้ค่ะ เฮาก็จะต้องเก็บก่อนเพราะว่าย่านฝนมาตกห้ามอีกมือสองมือที่ถ้ายังบ่เก็บมันก็จะแตกได้ค่ะเพื่อนๆจ้ะ นะคะต้องใส่ตัวซอยค่ะ พวกไงว่าจ้าเพื่อนๆ
เออพอพอนี่ละ
เดี๋ยวจับไว้ให้ มันเป็นไปเลย
บ่อันนั้น
เลยยาวๆหน่อยไหม
เออ
ลำไยไรเนี่ยตัวนี้ ผู้บอกเงาะไรเนี่ย
เอาลงมาเลย
เพื่อนๆจ้าเบิ่งค่ะ โอ้ย
ใส่
ลำไย
เพื่อนๆค่ะเบิ่งอันนี้
เบิ่งอันนี้ค่ะ อันนี้เงาะหลอดค่ะ เงาะหลอด มีเนื้อปะแกะเบิ่งดู
บ่มีบ่มี
มี
โอ้ย
ฮะเด เงาะหลอด
อร่อยอยู่
หวานหวาน
ย้ำใส่ปุ๋ยแต่งเก่งหน่อยนะจีหนิงแต่กันบ่
<laughs>
เดี๋ยวย่ำกินหวานหวานสิ
อืม
หารับออเดอร์แล้ว
หอม อืม หวานค่ะ
ปนกันก็เป็นหยัง
หวานกรอบ
เอา เอาเบิด
เราจะไปเก็บอีกต้นนึงค่ะ โอ้โห ต้นนี้จะเป็นต้นที่จะบ่ค่อยแข็งแรงปานใดจ้ะเพื่อนๆเพราะว่า เพียไอเขาเอิ้นหยังมันเป็นโรคใบไหม้ค่ะ
ก็บ่เก็บไปโบมมานี่แหม่
อืม อืมเห็นบ่
อันนี้ตีบ่ให้มันแตกแหม่
หน่วยมัน
เก็บไป
ง่วง
นี่ค่ะ
โบมเลยนี่ก็เก็บทำไม
เออ
เห็นบ่นี่มันจะเป็นแบบนี้ไหมคะต้นนี้ ต้นนี้จะเกือบบ่รอดค่ะเพื่อนๆที่เอ็มถ่ายคลิปเพื่อนๆเบิ่งแต่ว่าเอ็มจะกินหน่วยมันเบิ่งก่อนซิมเบิ่งก่อน
เนื้อดีอยู่
แต่ว่าเปลือก
แต่มันลูกน้อย
บางๆค่ะเพื่อนๆเปลือกบางอีหลี
ลูกเล็ก
เดี๋ยว อืมหวานอยู่ค่ะ อืมมันแบบบ่หาปานใด
หัวมันบ่ค่อยใหญ่
นะมันมันจะแบบ จะบ่ค่อยสมบูรณ์ต้นนี้แต่ว่าดกเด้อค่ะเพื่อนๆอืม
มันโดกแล้วมันเลยบวกกับมันเป็นลูกมันก็เลย
อืมดกแล้วก็
พุ่นอยู่เทิงๆพุ่น
เป็นโรคเนี่ยข้างในค่ะ
นี่ล่ะเราต้องอาศัยอันบันไดเพราะว่าพูนเทิงๆพุ่นมีปัญญาเอามันบ่พุ่น
แต่ว่าเปลือกบางค่ะแกะง่ายมาก
แดงจึ่งคืงอยู่พุ่น
เบิ่งค่ะ ผมท้องค่ะ
แม่ไปส่งมาอีกอย่าง
อืมค่ะเพื่อนๆที่เอ็มให้เพื่อนๆเบิ่ง ว่าหน่วยมันก็เป็นสีเนื้อมันนั่นแต่ว่าบ่เน่าค่ะข้างใน แต่ว่ามันก็แค่ เป็นสีม่นๆหั่นเบิ่งค่ะ
ไปเพื่อนอีเปียแน่มันอยากกินลูกชิ้น โอเค
ยุง <laughs> ตบยุง ตายไปหนึ่งอัตราค่ะ เพื่อนจ้านี่อีกต้นหนึ่งค่ะ ต้นนี้กระดก เฮาสิซิมกันทุกต้นเลยค่ะ <laughs>
เออบักงอได้มากับหัวเตือนหัวเตือน
เอาคือบ่มาเอากันไกลไปตัดซอยกันสัน บ่มีกันไก่เนาะ
หวานค่ะ
ก็คือแดงจึ้งครึ่งอยู่ เดี๋ยวแม่
หวานค่ะ หวานกรอบ
บ่ตัดซอยกันมันสิแล้วสิ เออกันไก่มาแม่ยาย
ว้าว
ดูนาลบด้วยนะ
ฟึบ เออ เก็บงอนม้วน โอ้จับบันไดติ
แล้วบันไดเด้มันสิเดินลงหัน
เออ เออ โอเค
บุ้มลงผลกัน
ห่วย
โอ้ นี่ค่ะ
ห่างพอดีละบันไดคอย ท่านโหคุณพระสู
อุ้ย กรอบค่ะ เปลือก
เอาจะกองมันไหล
กรอบบาง
เอาเอาเอาหัวเด้อ ปนกันไปเลยเคี้ยวเคี้ยว
อันยังบ่ทันได้สุกก็จะเฝ้าเก็บไปฮือ มันเขียวแห้ง
เอามันขึ้นไปแล้วมันแดงเบิด
อู้ยจะมันเฝ้าตาย เออมันยังเขียวเขียวอยู่
อืม
พอแล้วต้นนี้หั่น
พอแล้ว
มัน
แดงๆนะ
ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นจังขายอีกดอก
อืมห้าก็ห้าละ
เอาไปเอาแม่กับป้าอันนั้นเอา เกี่ยวบ่หิวเลยวะ แล้วถ่ายรูปอย่างเดียว แล้วแผนกถ่ายเนาะ
น่าจะแตกบักเงาะนะ
อืม ต้นนี้ละแตก นี่เห็นไหม มันได้อยู่นี่
คนต้องเอาไปปนกันกับซุ่มข้างล่าง
ตุยตุย
มันแตกมันแตก มันแตกมันเน่า
ลงลูกค่ะ ก็เริ่มเห็นบ่ บ่เกินอีกสามมือค่ะก็สิแดงหมดเลยเด้อนี่
มันบ่แตกเลยตูที่เพิ่นซื้อข่อยซื้อกินแต่ละปีนะ
มันแล้วแต่ช่วง
มันแล้วแต่ช่วง ปีนี้ฝนมันเยอะมาก
บ่
ฝนไล่อีหลีปีนี้ฝนมาแต่เมษาเหรอ
คันเฮาบ่ฉีดอันฮอร์โมนไว้นี่แห้งแตก
แม่น
ของไม่ใช่มีนี่บางปีนี่ระเบิดเกือบเบิดนี่แหละคือปัญหาของชาวสวนที่เขาหนักใจคือ คือเขาจะบ่ให้เงาะขาดน้ำโอ้ตาย
อืมเราสิอยากมาหา
เขาจะบ่ให้เงาะขาดน้ำกินจนเกินไปเพราะว่าถ้าขาดน้ำจนเกินไปเวลาฝนมามันจะเร่งกินน้ำแล้วมันจะแตก
นี่แม่นบ่คะเพื่อนๆของเฮาเห็นบ่ นี่ฝนคักหลายนี่เห็นบ่ นี่ แตกค่ะ บิดออก เบิ่งค่ะ มังล่ะ
ต้นนั้นบ่ค่อยหวาน
มากินพี่
แผนกคือกระตา
กูจะเข้าโรงพยาบาลกู
โอ้ยน้ำลายเหย
กูสิรอดบ่อันบ่งอได้กินมาปีแรกนี่ เอาอันนี้แตกก็เสียดายค่ะ
อืมเนี่ยเพื่อนๆดูอึ๊บโอ้ย เก็บก่อน เก็บก่อน ปั๊บ
อุ้ยบางเนี่ยแตกเบิดนี่
อืม
เบิ่งในเด้ออันใดแตก
ตรงให้แตก นี่หน่วยเข้าไปก็ได้
แตกก็กินได้ดิ
บ่ มันแตกจนเน่าไง
อ๋อบ่เออ เห็นบ่ต้นนี้แตกหลายอีหลียอมรับ
นี่
ต้นนี้มันแตกค่ะ
ปุ่นอู้ทั้งทั้งทั้งปุ่น ต้องเอาเขาเสียนั่น
พุ่นเห็นบ่ทางพุ่น
เพื่อนๆมาค่
ต้องเอาเขาแบบนี้
ต้องเอาเขาช่องนั่น
ะ
อืม เอาตรงนี้ได้นี่ เอาจะกินก็ได้ดอก
อืมแตก
เออหน่วยแตกๆมันก็ลงมาโลด ต้องเลือกเอา
เสียงรถไฟ
ไอบี
แล้วล่ะค่ะ บักเงาะ ไอเก็บไปส่งลูกค้าเพิ่นมื้ออื่นตอนเช้านะคะเฮาก็เลยต้องเก็บเพื่อมื้ออื่นเช้า อุ้ย <laughs> เพราะมื้ออื่นเช้าฝนมันตกอะจ้ะเพื่อนๆมันก็สิเก็บบ่ได้เด้ค่ะ เอ็มก็เลยต้องรีบเก็บตอนเช้าไปให้ลูกค้าก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้สวนตาย้อแหน่เด้อจ้า ช่วงนี้พายุอยากหลาย เข้ามาคักสิ่งที่กังวลคือเอ็มย้านบักเงาะเอ็มมันแตก เพราะว่าน้ำมันหลายย้านมันระเบิดจังซี้นะจ้ะ นั่นล่ะได้แต่ภาวนาว่าพายุอย่าเข้ามาบ้านเฮาหลายๆนะพอให้ได้เก็บบักเงาะ ขายก่อนจั่งซี้นะจ้า ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้สวนตาย้อแหน่เด้อค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย